มองอะไรเนี่ย
Yes,
เผลอไม่ได้นะจุ๊บเลยนะเนี่ยเผลอไม่ได้
The passenger attempts to keep his cool, but his answers make the situation increasingly suspicious.
อะไร อะไร มองอะไร วันนี้เรานอน ขด อยู่กันสองคน ไม่ต้องไปไหนกันละนอนขดกันอยู่สองคนนี่แหละ โอ้ยไม่ใช่หนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัว ว่าจะเข้าป่าก็ยังไม่ได้เข้าสักทีเลยเนี่ย ขี้เกียจ เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเนาะเดี๋ยวว่าสักแป๊บก่อนสักแป๊บก่อน นอนขดอยู่นี่แหละ สรุปวันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ เธอไม่ยอมออกจากบ้าน เธอกลัวหมาใหญ่ ลงไปแล้วเจอหมาใหญ่อยู่ข้างล่าง เธอก็เลยวิ่งกลับขึ้นมา สรุปวันนี้อยู่บ้านกันค่ะ อยู่บ้านวนไป ดูหนังวนไป ดูซีรีส์วนไป ดีว่าเราวันนี้ นางตามติดทุกที่ค่ะ เพราะว่านางไม่ชอบอยู่คนเดียว นางชอบอยู่กับคน นางชอบมีเพื่อนอยู่ด้วย ถ้านางอยู่คนเดียวนางจะเหงา ใช่ไหมดีว่า ใช่ไหม ไหว ตอนนี้ก็ย้ายมานั่งที่โซฟาแล้วค่ะ ย้ายไปย้ายมา นางนั่งขดอยู่เนี่ย โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็แวะมาทักทายแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกใจคลิปดีว่า อยากให้ดีว่ามาเยี่ยมบ่อยๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจ ดีว่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ